บอกเล่าข่าวสารจากรัฐ จัดเต็มทุกข่าวเด่นในพื้นที่ เวลาดี 4 โมงเย็น พบกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี กับรายการ สี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์
ประเด็นที่นำมาย่อให้ได้ฟังกันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ตอนนี้ท่านก็ปลื้มคนไทยเที่ยวไทยนะคะ ท่านบอกว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส3เนี่ยเดือนเดียวนะคะ เงินสะพัดกว่า
ค่ะ
5,000 ล้านบาท ซึ่งก็กำลังเล็งที่จะเปิดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจังหวัดสีฟ้าเฟส2-3 เพิ่มเติมปลายปีนี้ แล้วก็ต้นเดือนหน้ารวมแล้ว 45 จังหวัดนะคะ
ค่ะ
โดยนายธนกรวังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลื้มนะคะผลตอบรับหลังมาตรการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ในพื้นที่ 17 จังหวัดสีฟ้าหรือว่าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเนี่ยนะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะตั้งแต่มีการเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็จะมีประชาชนเนี่ยมั่นใจออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ก็ทำให้มีเงินเม็ดเงินนะคะภายในระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาเข้าสู่ระบบภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการแล้วตอนนี้กว่า 5,186 ล้านบาทยอดรวมกันลงทะเบียนอยู่ที่ 99,937 คนนะคะยอดการใช้สิทธิ์จองโรงแรมที่พัก 4,113 แห่งคิดเป็น 1,296,872 ห้องนะคะโดยมีมูลค่าการใช้จ่ายโรงแรมหรือว่าที่พักรวมที่ 4,753 ล้านบาทและยอดการใช้จ่ายคูปองส่วนลดในร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวร้านสปาร้านนวดแล้วก็อื่นๆอีกรวม 435 ล้านบาทรวมทั้งในช่วงของเทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมานี่เองเนาะเพิ่งสดๆร้อนๆตั้งแต่
ค่ะ อืม
วันศุกร์ที่ 19 นะคะอัตราการเข้าพักในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ทำให้หลายพื้นที่ขยับเพิ่มขึ้นกว่า50%โดยเฉพาะในบางจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีอัตราการเข้าพักในช่วงวันหยุดเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ89ขอไปค่ะ80 ถึง 90 นะคะโดยนายธนกรได้กล่าวอีกว่ามีการเดินทางเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1วันที่เรามีการเปิดประเทศนะคะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนอยู่ตอนนี้จำนวน 85,608 คนค่ะโดยเดินทางมาจากประเทศ 5 อันดับแรกก็คือได้แก่เยอรมนีนะคะสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรรัสเซียและก็ฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีจำนวนผู้ที่ขอยื่นลงทะเบียนนะคะ Thailand Pass สะสมแล้วตอนนี้อยู่ที่ 239,115 คนแล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะอยู่ที่ 1,836 คนค่ะขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้ก็ต่ำกว่า 7,000 คนนะคะก็จะสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการควบคุมโรคนะคะควบคุมไปกับพร้อมกับควบคุมคู่ไปกับการฟื้นฟูในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะสามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
โดยนายธนกรก็ได้กล่าวต่อไปอีกนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะของผอ.สบคนะคะยังเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดประเทศเพิ่มเติมในจังหวัดที่พร้อมด้วยนะคะตามแผนการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยนะคะซึ่งในเฟส1ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30พฤศจิกายนนี้นะคะประสบความสำเร็จในการเปิดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว17จังหวัดแล้วต่อไปก็จะเป็นในช่วงของเฟสที่2ก็คือในช่วงวันที่1ถึง31ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะก็มีการเตรียมแผนนะคะขยายพื้นที่นำร่องเพิ่มเติมอีก16จังหวัดก็จะรวมเป็น33จังหวัดและก็ในปีหน้าค่ะตั้งแต่วันที่1มกราคมนะคะก็จะมีการเตรียมที่จะเปิดเพิ่มอีก12จังหวัดรวมก็เป็น45จังหวัดนะคะทั้งนี้ให้เป็นไปตามความพร้อมของแต่ละจังหวัดและก็ความสมัครใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญด้วย
ค่ะ อืม อืมก็ต้องดูความพร้อมบริบทในแต่ละพื้นที่กันต่อไป
นี่นะคะ ใช่ว่ามีการฉีดก็คือมันต้องย้อนกลับไปดูว่ามีการฉีดวัคซีนสอดรับกับการที่จะเปิดพื้นที่เปิดประเทศกันหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะนี่ก็เป็น 2
ค่ะ